พี่น้องแวะตลาดข้างทาง ข้างปั๊มน้ำมันพี่น้องอยู่หลักสามสิบห้า ขายปิ้งไก่ ไปยังเขาในตลาดเนาะ ปิ้งไก่กับหลายผันอยู่เซโน <laughs> อืม มาเบิ่งถุงมือพี่น้องโอ้เสียตัวนี้งามแต่ว่าพี่น้อง งามอยู่เด้ แล้วมีแต่ตัวงาม ถ้าคอยมาหาเบิ่งถุงมือ
ถุงมือถุงตีนเอาคู่หนึ่ง
อืม
ถุงตีนเดียวบ่
เอาอยู่ ถุงมือกับคู่หนึ่งถุงตีนกับคู่หนึ่ง มันไม่ยังดอกเวลาขี่ตากแดดอะมันร้อนพี่น้อง ขี่มอไซค์มันต้องใส่
อ๋อนี่น้ำคู่หนึ่ง
อืม
เจ็ดพันสิบเจ็ดพัน
เออ ให้เจ้าว่าเอาบ่
เด้อ
เออเวลาขี่ออกแดดอะจะจมมาฮ้อน <laughs> มันก็ซอยเซฟเฮาได้พี่น้อง แล้วก็มือใหม่หมด อ่าตัว
เอาเอาเอา
มา ใส่แล้ว สิใส่ท่อบาทที่นี่ ตามมันจะพาเลาะตลาดก่อนเด้อพี่น้อง ยางเลาะตลาดก่อน
ตลาดหลักสามสิบห้า
โอ้รอโลงามใช่ปะ ตลาดหลักสามสิบห้าเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวก่ำห้ำให้ไก่ให้เป็ด
อืม
อืมให้หมู <laughs> ไป เอา อืม ไปพายางเล่นพี่น้อง ตลาดหลักสามสิบห้ามันก็คล้ายๆกับตลาดเทศบาลเฮานี่แหละพี่น้อง ของหวาน สีงามเลย ข้าวปุ้น เหมือนได้พี่น้องย่างเข้ามา ปลาแดก โอ้ปลาแดกหอมเลย <laughs> เนี่ย หอมตึ้มเลยปลาแดกเรา อันนี้มองเลี้ยงปลาคนพี่น้อง ใส่ออกซิเจนให้มัน ปลาดุก ปลาตุ ปลาดุกอุยใหญ่ กุ้งก็สดพี่น้องเลย กุ้งสดๆคือกันทุกมื้อนี้เขาเจ้าก็นำไปหมดเนาะ ตรงเนื้องัวโอ้มึงเนื้องัวบ่นะสดๆเลย จ้า <laughs> เดี๋ยวกลับมาเบิ่ง อันนี้หมูอันนี้ หมู กิน <laughs> ย่านหัวงัว
ย่านเรือบ่ย่าน
อืม ปลาแดก โอ้ผักเราเป็นกองเลย เอองามๆเลย เจ้าว่าเจ้าหมวกเจ้าเสียบ่แม่นบ่
บ่เคยลืมไปค่ะนะอันใหญ่ ขึ้นรถค่ะแหละ
โอ้เราจะเก็บไว้ให้เจ้าบ่ล่ะ
เอ๊ะ
อืม โอ้มันเห็นของเล่นนะมน ลบด้วยนี่ของเล่นด้วยนี่ อืม อันนี้ก็ของกินบัดทีนี้ ปิ้งซีน ปิ้งแหนม นั่นเขาว่าแล้วตัว พายางมาพอโซนนี่บาดทีนี้ มันต้องมาตีหัวใส่ดอก
เอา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 
เอา
อ๋อดินน้ำมัน
อ่าน
ยาวบ่ เท่าใดอันนี้หันใส่แล้วไหมค่ะ
ขายพูดแม่ขายอยู่นั่นคน
อันนี้ดินน้ำมันนี่เท่าใดนี่ สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่
หกสิบบาท
อืม โอ้โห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 พี่น้อง แตนตัดหน้าเลย เอาจนได้แล้วพี่น้องกันได้พ่อแล้วบัดทีนี้ อืม อืมสามสิบห้าพัน ไป
ไปไป
ไปเนี่ย อืมท่านมนแก้วมันก่อนมัน ม่วงสุกก็มีที่ยามนี่
ต้องถุงมือค่ะดิ
บ่แม่นเพิ่นตำมันบ่ เพิ่นตำมันค่อย
ไข่
ครับ อืม
เท่าใดก็
เดี๋ยว ผลไม้ อืม
ไข่ลูกมีลูกบอกแม่ อะไรห้าพัน
เก้าพัน ก็ไข่ลูก
ไข่นกมาบอก
เดี๋ยวมันเป็นหมองคิวรถโดยสารนำบ่ มีโดยสารเข้ามาพร้อมเลย
ไข่
อืม
ได้ไข่ลูกก็ไข่
ใครครับใครลูกเออ ได้ของเล่นแล้วหัวยิ้มมาทันพี่น้อง อืม ไป
แดง มะม่วงมาท่านนี่นะ
<laughs>
มะม่วงมะพร้าว
ไป
อ๋อต้องเข้ามาเด็กแต่ว่า
แดดนั่นแหล้ว เขาบอกว่ามาแตะเช้า แต่ท่านพ่อที่ว่าเตรียมถุงมือบ่ เพราะว่าแดดมันรุนแรงพี่น้องไง ไปพี่น้องเดินทางต่อใส่รถเท่าเนี่ย
เอาพี่น้องคนนี้ เอออยู่รักสามสิบห้า
สวะซะเอา
อืม <laughs> แม่ค้าแม่ค้าขายข้าวเหมาเด้อ
ตอนว่า
ผู้ใดไปมาแวะ
แม่ค้าต้องบอกว่าตลาดนี่ตลาดนี่ยังนะครับอยู่ไสเรามึง
อุ้ยรักสามสิบห้า
เออ รักสามสิบห้าผู้แม่ค้าขายปิ้งไก่ผู้ใดมาก็มาแวะซื้อน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อข้าว
รักสามสิบห้าเนาะ
บ้านเฮา
เหมา
ใหญ่งามๆแล้ว
นี่ค่ะ
เออเบิ่งอันข้าวเหมาบ่ได้ใส่สีบ่ได้เบิ่งเขาเบิ่งก่อนเด้อ
ยางมากโฆษณาให้เลย
ข้าวเหมาบ้านเฮาข้าวเหมาแซ่บ
อืมเฮาไออยู่ได้เป็นหวัดเป็นมาอันหมากอันนี้เท่าไรนี่ซื้อ
ข้าวเหมาแซ่บข้าวเหมานัว สิบพันสิบพัน
เออซื้อหมากอันนี้ซอย
ไม่แล้วไม่ราคาเท่าไหร่ละเอียด บ่อันเขาจะอันท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมาเนาะ
อ่ะ มากอันนี้มากกระทันบ่นี่เขาเอิ้น
เออเออบอกเพิ่น
มากระทันมาหน้านี่
เออไปขายดีๆเด้อ
อืม เอาเอาอันนี้ซอยทงหนึ่ง
มาอุดหนุนได้อยู่ตลาดหลักสามสิบห้าเนาะ
เออคนเบาเผ็ดฮ้อนแดดเนาะพากันพัก
พี่น้อง แม่ค้าคนงามผมก็ได้โปรโมทให้พี่น้อง
พากันพักรถ อืมมาก็มาแวะมาซื้อน้ำเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมาประเทศลาวก็ได้เออเอา
เข้ามาข้างในพระธาตุนะครับ พี่น้อง พระธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สาธุอีกอากาศอีก
สาธุเมื่อกี้เฮ็ดงามๆพอถ่ายบ่ทันเนาะ
สาธุ
เมื่อกี้เฮ็ดงามๆเดี๋ยวเมื่อกี้นี่พอถ่ายบ่ทัน
สาธุ
เออ
มีใบเช่าพัน พันแปดพันห้าพันแปดนั่นนะที่ เอาแลกใบหน่อยนึง
ต้องเฮ็ดตามประเพณีเพิ่นพี่น้อง
เอาเซนหนึ่ง ไปเช่าก็ได้
ไปไปพี่น้องไปนั่งก่อน
มาพี่มานั่งนี่
ไปมาพี่ลุก อืม ไปขึ้นไป ไอ้เย่มันพาเห็ดพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นกำลังกัน เฮ็ดพิธีที่เขาไปไหว้ ลูกข่อยมึนหลายเขาก็เลยเอาเพิ่นอยู่ทางนอกก่อนพี่น้อง ขี้ดื้อลูกข่อยนะ ไปพี่น้อง เมียก่อนเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปพี่น้องเอาวันนี้ เปลี่ยนกันครับ อันนี้เจ้าครับบ่ ไปพี่น้องเดินทางรถพี่น้อง โอ้มองล่างหน้าที่แม่น
ฮ้อนฮ้อนครับรถ
โอ้ มันมาฮ้อนมาล่างหน้ามันก็เข้าฝ่าแล้วนะ
สร้างมันนะ
พี่น้องนี่ร้านนี่ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
ครับกินแล้วเย็นๆก่อน
ไปไปไป
ลุกไป
นั่งรอกาแฟพี่น้อง ลูกข่อยไปนอนเล่นเนี่ยมันเย็น เย็นเลยบาดนี้ มันเย็นแห้งว่าซั่นละ เจ้าสั่งหยังเนี่ยแม่ อ๋อ โอ้คันสิกินก็คือจัง เก็บคอเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย งั้นเห็นว่านั่น <laughs> แต่สร้าง พี่น้องเพิ่นกันนำ เข้าจากไทยเฮานะพี่น้องนะ เพิ่นก็นำเข้าจากไทยเฮานะพี่น้องเลย มีกินเหมือนกันหมด นมจืดนมจืดมีหมด มีเบียร์ลาวด้วยเสริมเข้ามา เบียร์ลาว ไอศกรีมในแซ่บแม่ ข้างหน้าบ่ พอกันจะมาจบคลิปไว้นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดี สาวๆนั่งเออ เรียนรถมากกับเมื่อยเลยพี่น้องระยะทางจากโลเนี่ย ร้อยกว่าโลไปกลับเลยพี่น้องเลย สุดยอดโอเคพี่น้องคนคนจีดือถ้าเราที่นี่ลาไปก่อนครับ